สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ได้เบี้ยแก้วัดนายโลงมาครับพี่น้อง อ่า พี่น้องเบิ่งเด้ออันนี้ของแท้เด้อครับนี่ พี่น้องเบิ่งลักษณะลายคาดกลางครับ นี่ ลักษณะเบี้ยแก้วัดนายโลงครับพี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้สิมาพิสูจน์ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เสียดายอยู่เด้อครับอันนี้ แต่ว่าก็อยากพาพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่ง ว่าข้างในนี่มันสิมี ก้อนหินบ่พี่น้อง <laughs> อันนี้ของแท้ครับผมแต่ว่า ไอ้ในเรื่องของลักนะครับ เห็นบ่เออนี่นี่นี่ ลักนะครับ เขาเรียกลงลักถักเชือกเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็ ใส่งานไปหลายเลยพี่น้อง สั่นเบิ่ง นี่ มีเสียงเด้อพี่น้อง นี่เป็นจั่งใด ผมยอมแกะให้พี่น้องเบิ่งได้เลยนี่ตัวละเป็นล้านครับนี่ตัวนี้ เบี้ยตัวนี้เป็นล้านครับ ยอมแกะให้พี่น้องเบิ่งนี่มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ก่อนสิมาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้กันนำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เว้าลาวครับ <laughs> บ่รู้ว่าพี่น้องสิเห็นชัดบ่บุ อ่ะ เบิ่งลักษณะห่วงโอ้ยเสียดายดิอาจารย์โทนรับซื้อบ่นี่ อาจารย์โทนบางแค รับซื้อผมบ่นี่ครับ อืม เสียดายเด้พี่น้อง เอาเป็นว่าถ้าแกะแล้ว ผมสิเอาไว้ถ้าบูชาเด้อพี่น้องเด้อผมสิบ่ทุบ ผมสิแกะให้พี่น้องเบิ่งข้างในว่า หลังจากการถักเชือกนี่ มันสิเป็นแบบใดพี่น้อง นี่ข้างหลังเชือกตัวนี้มันสิเป็นเชือกใหม่เชือกเก่า นะครับนี่พี่น้องเบิ่งลักษณะทองแดงห่วง ของห่วงหอยแล้วก็มีลักอยู่ข้างในครับ อ่ะมันบ่โฟกัสโอ้โอเคโอเคนี่นี่นี่พี่น้อง กล่องซองก็บ่มีเด้อครับเด้อ โอ้ย นี่ข้างหลังนี่เพิ่นถักแบบ ถักวนมาแบบใดนะครับ ข้างหน้าก็จบแบบนั้นนี่นี่แบบนี้ โอ้ยตายตายตายเสียดายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มีผู้ใดอยากบูชาบ่พี่น้อง นี่ ของแท้เด้อครับนี่ นี่ตำหนิบ่แม่นตำหนิครับลักษณะการ ถักเชือกของวัดนายโลงครับพี่น้องมันก็จะถักแบบนี้ครับนี่ลายคาดกลางครับ นี่นะ พลิกไปไสก็สิมีลายคาดกลางจังซี่นะครับล้อมตัวเบี้ยเด้อครับ นี่แหละพี่น้อง งามเด้ครับ นี่ เบี้ยแก้ นี่ กันคุณไสยนะครับ กันภูตผีปีศาจนะครับ ผมย่างไปไสนี่ผีย้านเบิดแล้วครับพี่น้อง นี่ขี้คุยขนาด <laughs> โอเคพี่น้อง เริ่มเลยบ่ เริ่มเลยบ่ โอ้ยพี่น้องเสียดายบ่นี่ เสียดายคือผมอยู่บ่ เสียดายก็ฝากคอมเมนต์ให้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบอกตรงๆพี่น้อง เบี้ยนะครับ มันเป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์ บอกง่ายๆว่าศักดิ์สิทธิ์ ถึงเฮาสิแกะแบบใด สิแกะอิหยังออกก็ช่างครับพี่น้อง เขาเป็นเครื่องรางที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วครับพี่น้อง เพราะว่าครูบาอาจารย์เพิ่นปลุกเสกอย่างดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาแกะให้พี่น้องเบิ่งนี่บ่ได้ลบหลู่เด้ครับ นี่ โอ้ บ่ได้ลบหลู่ครับ ถ้าผมแกะแล้วนี่ ผมอยากให้พี่น้องเบิ่งข้างในซื่อๆครับพี่น้อง บอกตรงๆซะ อยากให้เห็นข้างใน แต่ผมก็จะเอาไว้บูชาเหมือนเดิมครับ เอาไว้ถ้าใส่นี่แหละพี่น้อง นี่ของดีเด้อครับนี่ ผมยอมเสียสละแกะเด้อครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง แกะเลยนะครับ ผมสิใช้มีดคัตเตอร์เด้อพี่น้องเด้อ นี่ คัตเตอร์ตัดเชือกออก โอ้ย ใจหนึ่งก็บ่อยากแกะ ใจหนึ่งก็อยากแกะ <laughs> เอา แกะ โอ้ พี่น้อง เบิ่งเบิ่งความเก่า คัตเตอร์เข้าๆเด้อเด้อนี่ โอ้ โอ้ พี่น้อง เห็นบ่ อุ้ย แม่นหยังน้อพี่น้อง โอ้ เก่าแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็ระวังมือผมคือกัน เอาเบิ่งไปนำกันพี่น้อง ผมเอาลงข้างล่างนี่ก่อน ผมย้านมันปักมือ เอา อื้อหือ เก่าอยู่พี่น้อง เบิ่งเด้อ ความเก่า บ่แม่นเชือกใหม่ เอา บ่ทันออกอยู่ทาง โอ้ยตายตายตายแกะยากแท้โอ้เพิ่นโอ้พี่น้องเอ้ยเป็นดินครับพี่น้องนี่เป็นขี้ดินหุ้มโอ้บ่เคยเห็นเด้นี่แต่เก่าแกะมานี่สิเห็นตัวเบี้ยเลยเด้ครับแม่นบ่พี่น้องนี่เด้อนี่เด้ออุ้ยของแท้เด้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวหาแนวทุบก่อนเดี๋ยวทุบก่อนเด้อพี่น้องเด้อโอ้มันเป็นก้อนดินตัวนี้ดินเจ็ดป่าช้าเด้พี่น้องอุ้ยมันบ่แม่นแล้วพี่น้องนี่มันบ่มีเบี้ยเลยครับอู้ถือข้าวต้มแล้วพี่น้องโอ้ยเขาไปถักเชือกแบบวัดนายโลงมาล่ะพี่น้องแล้วก็เอาปลอดพี่น้องนี่โอ้ยปลอดว่ามันสิเอาไว้ถ้าบูชาเด้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวจังสิแกะให้เบิ่งบัดบัดสุดท้ายพี่น้องเบิ่งเอาขี้ดินมาปั้นพี่น้อง <laughs> โอ้ยตายแล้วตัวผมคักตัวผมคักนี่ก็ย้อนอาจารย์โทนเราบ่ซื้อ <laughs> นี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นขี้ดินครับพี่น้องเป็นดินที่เขาเอามาปั้นแล้วก็เอาทองแดงใส่โอ้ตายตายเบิ่งเนี่ยโอ้ลวดทองแดงจะเป็นตัวกันคัก <laughs> พี่น้องโอ้ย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 ตัวต้มกันขนาดเลยพี่น้องเด้อเอานี่ละได้ขอสรุปให้พี่น้องเบิ่งละเอานี่นะสิแกะบัตรสุดท้ายให้เบิ่งนี่ข้างในสั้นนี่ดังเลยพี่น้องนี่ดังแต่ว่าเฮ็ดกันแบบนี้โอ้ยพี่น้องเบิ่งมันมีลูกมีลูกปลอดอยู่สองลูกบ่แม่นปลอดดอกครับมันเป็นลูกลูกหยังล่ะนี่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 โอ้แล้วก็แผ่นแผ่นอลูมิเนียมพี่น้องนี่อ่อนๆม้วนเข้านำกันพอให้มันเสียงดังบ่มีห้อยจานห้อยหยังดอกพี่น้องเด้อโอ้ยผมสิเฉลยเด้อบัดทีนี้ <laughs> เบิ่งเจ็บใจขนาดผมสิเฉลยให้พี่น้องเบิ่งเด้อท้ายคลิปนี้ผมไปซื้อมาแต่ตลาดแห่งหนึ่งของมุกดาหารพี่น้องอยู่ข้างริมโขง <laughs> อยู่แผงพระเด้อผู้ใดคันเจ้าของแผงพระมาเบิ่งก็เอาเงินมาคืนผมนำเด้อพี่น้องเด้อ ผมซื้อมาตัวนี้เด้อพี่น้องเขาขายให้ผมสามร้อยพี่น้องเขาเปิดไว้สามร้อย แต่ผมบ่เชื่อ เขาก็บอกผมมาแบบว่า เบี้ยวัดในโรงเบิ่งขาดอันนั้นอันนี้คืออย่างผมเว้านั่นล่ะครับ ผมก็บ่เชื่อดอกครับ เพราะว่าผมก็เบิ่งคลิปอาจารย์โทนอยู่เพราะว่า ลักษณะของเบี้ยตัวนั้นน่ะมันสิมีสองหูครับพี่น้อง สองห่วงทองแดงนี่แล้วข้างในมันสิเป็นตัวเบี้ยของแท้ครับมันสิบ่แม่นขี้ดินแบบนี้ แต่อันนี้มีน้ำหนักครับพี่น้อง อ่ะมื้อนี้ก็มาเฉลยให้พี่น้องเบิ่งละแต่ว่าผมซื้อมาในราคาร้อยหนึ่งเด้อผมขอต่อลงมาร้อยหนึ่งเขาเจ้าก็ยอมขายเห็นบ่ บ่ได้เฮ็ดหยังเลยครับพี่น้องแค่ปั้นขี้ดินเป็นแล้วก็ ขดลวดมาใส่แล้วก็ม้วนอันนี้มาใส่แล้วก็ได้เงินร้อยแล้วพี่น้อง โอเคครับพี่น้องคลิปนี้กระจ่างแจ้งแล้วแม่นบ่ครับถ้ากระจ่างแจ้งแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่ง แกะเบี้ยคือเก่าพี่น้อง เออ มื้อนั้นได้เว้าไทยมื้อนี้เว้าลาวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตลาดอันนี้ มีคนเล่นพระอยู่บ่กี่คนนะครับตลาดแห่งนี้พี่น้องอ่าผู้ใดก็แวะเวียนมาได้ก็ ให้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อว่ามันเหมาะสมที่จะซื้อบ่ครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสิบนาทีพอดีครับพี่น้องบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ